อ่ะแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าจ้าพวกย้ายมาจากบ้านไผ่มาเที่ยวแรกเพิ่นก็ได้
เอา
มาเที่ยวสองเพิ่นก็ได้สี่สอง
อืม อุ้ย
เอาเที่ยวเถอวันหนึ่งนี่เด้สี่สองเพิ่นก็ถือชุดใหญ่ตัวซุ้มหนึ่งมันน้ำกัน
คักตัวเนี่ย
อันนี้ก็ถือชุดน้อย
ครับ ครับ
มาเที่ยวนี้ก็ว่าก็สิเอารางวัลใหญ่ๆพุ่นละจ้า เอฟ ซี ก็ติดตามเด้อ
ได้แท้มั้ยเนี่ย
ติดตามโลดอันนี้ สาว
อืม
สาวใหญ่บ้านไผ่
เออสาวใหญ่บ้านไทย
สาวใหญ่บ้านไผ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้มก็
เอา
อาหารตามสั่งกระต่ายน้อย
โอ้
มาเลย อันนี้คุณยาย
ฝากเอาฝากเลยครับฝากร้านให้เลยเอา
ฝากร้านเด้อ
ครับ
ร้านเข้มก๋วยเตี๋ยวเข้มกับกระต่ายน้อยบ้านไผ่
อืม อืม ครับ
ไปเลยอันนี้แม่ข้าเจ้าดอก
ครับผม
สบ จ้า
อยู่ตอยู่ตรงข้ามอัน
ร่องคามใส่
ปั๊มบ่
ปั๊ม
ล่ำอ่ะร้านอ่ะ
ปั๊ม
ตรง
ปั๊มเอาเขากับเลี้ยวเลี้ยวสี่แยกชนบทมาเขากับแม่เลยเขาจะมาแม่พ้น
ครับ อืม
แม่รวยร้านแคมมีร้านเดียวขายดีที่เทน้ำเทชานี่
โอ
ร้าน้
ยสิเนี่ย
กันอาหารตามสั่งก็ขายดี
เมื่อผมเคย
ย่างมาแล้วก็จะเห็นย้ายดังอยู่หันละ
ไม่ผมเคยไปกินอยู่บ่ล่ะเนี่ย
ย่านขึ้นละเด้อแม่ว่าก๋วยเตี๋ยวเข้ม
ครับ
อยู่หันละสาวโสด
จ้าจ้า
สาวโสดสาวใหญ่บ้านไทยด้วย
สาวโสด สาวใหญ่บ้านไผ่ไปเลย
ครับ
เอายี่สูหวยมันก็คือกัน
อืม
กันยังไงล่ะตัวไหนล่ะแต่ว่าของแม่แม่ไล่สดให้เขาแล้ว
ของเจ้าได้หกสองของหนูได้ห้าสองนี่ถือสองงวดแล้วนะสองงวด
หืม
สี่เจ็ดสองตะตองวดดังมาถือเลขดัง
มาวัดนี่ เออ
หืม
สี่สองกับแมนสี่สิบสี่กับแมน
แม่ไล่สดตั้งแต่ ตองวดบอกเขา
บ่
เออ
สี่เจ็ดสองมันนี่ดัน แม่บอกให้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้มาดังเลย แม่ก็หอดพระท่านได้หยิบเลยลอตเตอรี่จ้ะ
บ่
นี่แล้วไกลปานไหนพวกแม่ก็มา
ปวดขา
เนาะเพิ่นมาโศกมาลาอยู่น้ำเจ้า
แม่
อืม
แม่
แม่
เจ้าแม่เจ้าแม่เลขตัวสันเนาะ
เจ้าแม่เลข
โอ
อืม้
เจ้า
เจ้าแม่
บอกดี
แม่เลข
เลขด้วยนะ
ด้วยเจ้าแม่
ว่าเลี้ยง
อืม
เลขเลย
เป็นหนีเลขคักแท้
เฮ้ย
อืม
ๆ มานี่บ่เป็นแล้วมาหาหลวงปู่หงแล้วบ่เป็นมีแต่สิรวยหมดหนี้หมดสินหมดหนี้หมดสินนะจ้า
ครับ
เอฟ ซีทั้งหลาย
งวดนี้แม่ชอบตัวไหนครับ
แม่ชอบตัวไหน
งวดนี้นะ
ครับ
โอ้ แม่คือฝันได้
ตัวไหนนะครับแม่
หาหนึ่งหาฮะเนี่ย
หาหนึ่งหาฮะเนี่ย
ฝันว่าเขาบอกฝันว่าเขาบอกหนึ่งหาเด้อปะนะว่า
หนึ่งหาเด้อพะนะว่า
อืม
เขาบอกหนึ่งหาตะต้องงวดปืนแม่นบอกอันสี่เจ็ดสอง
ครับ
บัดนี้เรียกคือแม่ว่าเอาแล้วแม่มาฝันใหม่ ก็เลยได้
ปกติ
หา
หนึ่งห้า
หนึ่งหา
อ๋อ
อันได้หนึ่งหาได้ซื้อดอกผู้ชายบอกผู้ชายมานางบอก แม่เลยตีผู้ชายเป็นหา
อืม เอา
จริงๆมันได้หนึ่งหาซื้อๆนั่นล่ะ
ครับ
เอฟ ซี แต่มักกะจัดบ่มักกะพานเด้อ
บ่มักกะจัดบักอืม
บอกเป็นทางในฟางไหนวะใช่ไหม
ฮะ
เป็นแถวนะแนวทาง
เอา เอากันนั่นละมักกะจัดนั่นตัวบ่มักกะพานนั่นตัว
เออ
อืม
วงกลมดูตัวไหนคุณแม่
วงกลมหนึ่งหากันเจ็ดสองมันบ่ออกดอกบ่ต้องซื้อ
หนึ่ง เออแม่นถือใจคุณแท้
บ่ต้องซื้อโลดเจ็ดสองบ่ต้อง อันซื้อก็ไปซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ไปฟูนวิ่งเก้า
เอาบอกแม่แม่เจ็ดสองมาถือดอก
เพราะนั้นเอาเก้าหนึ่งห้า
เออ
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์จบข่าว
นี่ จบข่าว
เอฟซี โอ้ยดีคักเด้อลูกเอ้ยแบบเนี้ยดีคักดีคัก
โอ้ย ปกติแม่เป็นเฮ็ดสูตรบ่คำนวณสูตรบ่ครับ
บ่
หืม
บ่คำนวณว่าเป็นปึก
อืม
ฝันได้
ฝันเอานอนฝันจนว่าสิได้เพิ่นก็มาบอกโลด
ฝันเนาะ นี่
เพิ่นบ่ได้ฝันจังไดก็บ่จำบ่ได้มันนี่มาพืชไป
เป็นเจ้าแม่ตัว
แก
มันเป็นเจ้าแม่หวย
อ่า
แม่เจะแม่หวยตัวนี่แม่
แมน
กันคือ
เจ้าแม่นี่ก่อนนี่สาวใหญ่เมืองสาว
สาวใหญ่บ้านไผ่
สาวใหญ่บ้านไผ่
อ่าอันนี้ร้านอาหาร
สาวใหญ่บ้านไผ่เด้อนะครับเพิ่นเดินทางมาจากบ้านไผ่
จ้า มาจากบ้านไผ่เพิ่นเด้อมาแต่มื้อเช้าเพิ่นเด้อเนี่ยหัวตะมาหอดวังนั่นโมงเนี่ย ก็มาหอดมันก็สิต่อไปหา
มาขอโชค
สายบุญอีกละบัดเนี่ยขอโศกขอลาภเพิ่นถึงแล้วเพิ่นเลยเอาไก่มาอัน
กับเจ้าแม่ตะเคียน
นั่นเพิ่น บาไก่เพิ่นเลยเอาไก่มาคู่หนึ่ง ร้านแคม
คนไหนถือคนไหนถือ
เพียผู้เพิ่นถือร้านแคม
โอ้คนนี้ถูก
จ้าแม่บอกค่ะเขาซื้อสองสี่งวดไปหนึ่งเนี่ยแม่บอก
อ๋อ
กลับสี่สองแม่บ่บ่มากลับเลย
อืม
นี่เพิ่นก็เลยซื้อกลับดี
นักเลงคอเนาะซื้อเรียกว่ากลับมันบ่ครับแม่อืม
เออ บ่บ่กลับเลยเต็มเต็มเลยแม่
อืม เต็มเต็มนั่นเนาะครับ
แล้วว่าถือก็ถือได้เต็ม
อืม
เอาของแม่มันหยังเบิ้งดูหน่อยจุด
ห้าสองกับหกสอง
ฮะ
บ่แม่บอกให้ลูกเบิ้งดูหน่อยจุดได้อีหยังของแม่นี่
ของมึงคือ
บ่เห็นหง
ของมึงถือเหนียวของมึง
ของของของกระต่ายหน่อยมันหยังกระต่ายหน่อย
แมน ของมึงถือว่าที่ว่าเรียนที่หน้าเคยเจอ
สี่สองห้าบ่แม่นเจ้
ห้า
ฮะ
ร้อยคูณห้าร้อย
เออ
ที่มาออกหมวดนี่
เอาเขียนให้นะครับสาวใหญ่บ้านไผ่
สาวใหญ่บ้านไผ่เขียนเนี่ย อันนี้อัน เอฟซี
อืม เอฟซี
สาวใหญ่บ้านไผ่
โอ้เขียนบ่งามให้ผู้เขียนให้
อ่า ให้แม่เราเขียนกันเด็ดตัว
โอ้ยไม่แม่เขียนแม่ก็จะเขียนภาษาฝรั่งคนแล้ว
อืม ก็ สาวใหญ่บ้านไผ่
อ่า
แม่หันหน้าทางนี้นะครับ
ครับ
อาเตีย
สวัสดีครับ
อืม
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
เอฟซี หน่อยบ้านไผ่จ้า
ตั้งใจมานี่เลยบ่แม่
ตั้งใจมานี่มาแต่มื้อเช้าแล้วก็ตั้ง
สาเหตุที่มานี่
เพิ่นอันเพิ่นถือสี่สอง
โอ้เพิ่นถึกที่สองเคยมาแล้วเทียหนึง
จ้า บ่อยมาโอ้ยหลายเตียแล้ว
เจ้
สิบสี่ก็มาบัดนี้เพิ่นก็เลยมาบาไก่คู่หนึ่งหมู่บ้าน้พากันไปซื้อไก่ขอนแก่น
โอ โอ้ครับ
พากันไปสาม
คู่หนึ่งกับวันนี้
แม่ลูกขอนแก่นได้ล่ะซื้อไก่ขอนแก่นได้ล่ะซื้อไก่มาอันถวายเพิ่นเนี่ยบาไก่สอง
สาวใหญ่บ้านไผ่
เออคู่หนึ่ง
บ่ได้อยากได้เพิ่นได้มาสองหัวสาม
อืม
เพิ่นได้มา
หัว
โอ้
แล้วเนี่ยละมานี่ละถือดีแท้
อืม คนนี้บ่
จ้าแคม
ได้
โอ้เนี่ย
คนนี้แชมป์
สาวใหญ่เออ
ก็นี่ละได้
สาวใหญ่
สาวใหญ่บ้านไผ่ไม่มีผัว
ถือจาก ถือจากแสนครับถือจากแสน
อ๋อ
ถือกับพ่อได้ซื้อของมาวัดนี่ละว่าหลาย
เอา
โอ้บ่หลาย
ปานใดดอกกับบ่พอแสนดอกงวดนี้ค่อยสิเอาเกินแสน
อืม อืม
แมน
วันนี้เอาล้าน
เอาเกินแสน
ว่าจังสันละลอตเตอรี่ก็ถือเด้ฟังสาวใหญ่บ้านไผ่ถือลอตเตอรี่สองโตสามโตกับใต้ดิน
โอ้ อืม โอ้
อืม
สามอย่างเลย
โอ้ใต้ลุ่ม
เออใต้ลุม <laughs> ลอตเตอรี่ก็ซื้อหลายเพิ่นซื้อตะกี้แมงซื้อเทละร้อย ก็ใบ
ก็กี่ถือเทละหลายเนาะเทละสี่หมื่นเทละสามหมื่นกว่า
มามาขอเพิ่นแบบใดครับ
นี่แหละก็จังสี่แหละก็มาจุดธูป
ข่อยก็ไปจังสี่ล่ะก็ไปจังสี่ล่ะ
ก็มาธูปขึ้นมาสิแหละก็พากันซื้อ
จุดธูป
จ้ะเอ้ากระต่ายน้อยของแม่มันหยังธูปไหมน่ะ
อืม
แม่ให้ถามมันนั่นเนี่ย
บ่เห็นเนี่ย จ้ะอันใดถามได้
มักมักกระดิ่งเลขแม่อัน เพิ่นว่าเจ็ดสองเนี่ยมัน
บ่
แปดแม่
บ่ต้องซื้อที่ของแม่น่ะ
เจ็ดสองนี่บ่ต้องซื้อ
ศูนย์เจ็ดแปด
ว้าอันจุดทูบได้ศูนย์เจ็ดแปดได้อเจ้เด้อ
อ๋อศูนย์เจ็ดแปด
คุณยายจุดทูบได้ศูนย์เจ็ดแปด
อ๋อเดี๋ยวสิไทยให้
เออ
เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
เอาเลยจ้ะ เอฟ ซี เบิ่งได้อจ้ะเด้อ
แต่ว่าเจ็ดสองนี่แม่บอกว่าบ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อแต่ซื้อก็ซื้อลงก็ซื้อขึ้น
มันดังโหดเลยแม่จ้าเพราะว่าตั้งสี่เจ็ดสอง
อืม
ซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งไปโลด
มันดัง บ่ออกเจ้
บ่ออกบ่ออกแต่ซื้อ เอาเก้าหนึ่งห้าโลดเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่ง
โอ้ครับ
เอาแม่เขียนให้ผมนะครับ
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
เขียนหยังล่ะ
เขียนให้เก้าหนึ่งห้าให้อีแม่เขียน
เอาแม่ก็ไม่ได้เขียนเป็นให้ลูกคุณจะเขียนน่ะ
เขียนเลยครับเอาเขียนเอาเอาเขียนแล้วสิ
โอ้ยแม่เขียนปุ๊บ
เอาเขียนเขียนเลข
เอา
เขียนเลข
เออเขียนเลขนี่นะแม่
เขียนเลขครับเนี่ยที่ว่า
โอ้ยจะตายบ่บ่
เอาเอาเขียนเลยครับเอาเขียนเขียนผมถือให้ เขียนตัวนี้ได้แม่เด้อจะเขียนตัวน้อยตัวนี้ไง
โอ้ยแม่บ่ บ่ต้องห่วงดอกแมน
เก้า
บ่ซี
หนึ่งห้า
เออเอาจังสิ
ตัวได้อีกเอาสองตัวนั้นเนี่ย
สองตัวกับ
ครับ
หนึ่งหาตัวหาหนึ่งแล้วแต่สิกลับให้
งวดหน้าห้าแก ห้าแก
นะ
เอฟซีบิงเอา
ถืออีกว่าไทยอีกเด้อ
อืม
ฮะ
มากับเล่านั่นล่ะ
ถือมาอยู่ต้องถือเลยครับต้องได้มา
อืม
มาเออ
อีกครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดล้านเนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอา
โอ้ยศูนย์จักตัว
ก็สิฟันทงหัก
อืม
ฟันทงขักเลย
เอา
วันเหลือ
ล้านไปล้านไป
เอา
ล้านบ่ล้านก็เอา
เอาเอาเอาก็คักเลยล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าเอาเปอร์เซ็นต์
นี่แหละปอซีเขียนสิละครับปอซีอ่ะ
เออเอาโอ้ยมาเบาถือแขก
ฮะปอซีเขียนซ้ำนี่แหละ
พอที่ตัวลวดเอาจักสี่ละเบิ้งเอาลวดลูกนี่ละมันสิเจ๋งเบ่ง
ซ้ำนี่บ่แม่
ซ้ำนี่ละสองตัวกันนี่ละ
เก้าหนึ่งห้า
วงกลมตัวไหนคุณแม่
เออ
คุณแม่มักตัวใดหลาย
กับหนึ่งห้าวิ่ง
จ้า
กว่า
เก้า
โอ้ยแม่กับมากันนี่ละ
มักตัวไหนแม่
เก้าหนึ่งหาหาเก้ายังนี่ละจักสี่ละกลับไปกลับมา
แม่ออก
วงกลมแน่คุณแม่นะวงกลม
ไอ้ว่าวงกลมละหนึ่งหากับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแค่นี้ละอยู่ในนี่ละแค่นี้หนึ่ง
เอาออก ออกคลิปงวดแรกนี่เอาจังๆเอาจ้าๆเอา
จังๆเลย
จังจังเลย
ชัดๆเลย
เอาจะชัดเจ๋งเบ่งเลย
เก่งเป้งเลย
เออจุดทูบได้ก็อีหยังหรอวันนี้เนี่ยศูนย์ เจ็ดแปดเขียนเอา
เจ็ดแปด
เขียนเอา
เขียนเอา
ป่านนี้ยูทูบอันนั้น
โอ้ บ่เขียนน่ะไปซองเบิ่งเลย
เออนั่นเนี่ย
เลขทูปของคุณแม่
ใส่ใส่ใส่ครับทั้งทั้งไหนครับ
เพื่อนทั้งคุณไปให้ลูกว่าอยู่หัน
เลขทูปของคุณแม่ศูนย์เจ็ดแปด
เนี่ยเนี่ยศูนย์เออศูนย์เจ็ดแปด
เอาศูนย์
อัน ย้ายมาจากบ้านไทยกับสาวใหญ่ก๋วยเตี๋ยวแชม
โอ้มันบ่ชัด
สาวใหญ่บ้านไผ่
เออนั่นละนั่นละ
งวดนี้เสียเงินล้าน
เงินล้าน
คันหวยมันออกเก่าเรื่องหายดีเพื่อนไม่ได้ไปบ้านไผ่
ว้า ว้าไปกินก๋วยเตี๋ยวแชม
ที่ไม่ได้ไปสัมภาษณ์
แม่ขอเบอร์โทรนะครับแม่
พูดอะเบอร์โทรจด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 
จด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 
จดเบอร์โทรแชมแล้ว
พี่น้องบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ
แม่บอกหาซื้อๆแต่ว่าเขาบอกแม่บอกหนึ่งหาซื้ออันนี้เอ็นเก่า
หืม
ก็เลยเอาเก่ามาใส่
ฝันฝันนะผู้ชายมาบอก
เออหนึ่งหาโตเดียวเลย
หนึ่งห้า หนึ่งห้าโตเดียว
อืมแมน
งวดนี้บอก
งด
งวดนี่แล้ว
หนึ่งหา
เอาเนี่ยเบิ้งของยายเนี่ย
ถือแค่บ่แม่งวันนี้ออกแค่บ่
แท้ปลดหนี้ปลดสินเลย เอฟซี
โอ้ โอ้สาธุ
โอ้สาธุครับ
ปลดหนี้ปลดสิน
อืม
พุทธนี่พุทธศิล
เนี่ยเห็นบ่
ตัวที่เราเขียนให้
เนี่ยเนี่ยมาเบิ้งของแม่เนี่ยดีกว่าเนี่ย
ใส่เบิ้งเบิ้ง น้อยเนี่ย
ฝันดี
โอ้ ย
นี่อ่ะนะครับ
ตายละมาที่นี่
ว่าบ่รับเฉพาะตอนนอนมาท่าน
สาวใหญ่บ้านไผ่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
นอนตีสี่ตีห้า ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่จะมีหน้าทางให้ทุกงวดหรือบ่
มียามฝันได้ก็โทรมาหาแม่รถแม่ก็สิได้บอก
โอเคนะครับผม
เออ เบอร์ไลน์
เบอร์โทรของคุณแม่นะครับใครอยากได้แนวทางของคุณแม่
ไลน์ เออไลน์
สาวใหญ่บ้านไผ่นะครับศูนย์แปดหก
เออไปเลย อ่า
แปดหกสาม สี่แปดสี่เก้า
หลังหลังรถไฟฟ้าไปรถง่ายง่าย
นะครับผม
หลังไฟฟ้า
หิวเข่าหิวน้ำก็แวะร้านเขาได้นะครับเนาะ
แวะร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
และร้านก๋วยเตี๋ยว
แคม ร้านอาหารตามสั่งสบาย ถ้วยละห้าสิบบาทบ่แพงถึกๆจ้า
ถ้าผมไปได้แม่ถ้วยละถ้วยละหกสิบดิ
โอ้ยก็หกสิบปุ่นน่ะเนาะลูกไปแม่ เอฟ ซี
พิเศษหกสิบธรรมดาห้าสิบ
กับพาเอฟ ซี ไป
อ้าวคุณแม่ครับสุดท้ายคลิปครับท้ายคลิปครับฝากไปถึง
ลูกไป ลูกลูกไปกินฟรี
เอฟ ซี แล้วก็ให้ พี่น้องได้ถูกได้กันครับ
จ้า เอฟ ซี ถูกแน่ ซื้อเลย
อืม
ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจ
โอ้
ซื้อเลยโตนี่ละเก้าหนึ่งห้าเนี่ยละผู้ใดบ่ซื้อเสียใจเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย แม่บอกแค่นี้จบ